เอาออกจากบ้านเนี่ยเหรอ
ลืมทุกอย่าง
ลืมยังไง
ใส่ใส่แต่เสื้อท่อนล่างไม่ได้ใส่เลย
มีมาโชว์ค่ะ ของที่ลืม
อะไร
ทีละอย่างทีละอย่าง
อ่า
ทีละอย่างทีละอย่าง
เสื้ออ๋อ
เห็นไหม
เห็นไหม
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ไหน
ทำไมมันเยอะอย่างนี้วะ
โอ้ยเดี๋ยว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 
อะไรอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ของฉัน นี่ของฉัน
แต่ว่ายังไงสักท่าเต้นไม่เคยพลาดใช่ไหม ลืมเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 เขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นฆาตกร เขาแค่ลืมท่าเต้น
เออ
เขาแค่ลืมท่าเต้นเขาไม่ใช่ฆาตกร
ก็คือไอ้เพลงเนี้ยคือเต้นมานานแล้ว
เออ
แล้วมีอยู่วันหนึงก็อุตริแบบซ้อมหน้ากระจกเพราะต้องไปงานงาน
ตอบอ่ะตุ้มตอบ
ปกติเรา
ปกติอะ
เราเราจะเต้นอย่างนี้
ตุ้มตุ้มตุ้มตำตำตุ้มตุ้มตำตำ
ใช่ป่ะแล้วหนูว่าจะมีตอนนึงที่หนูจะอยู่คนสุดท้ายแล้วหนูจะเห็นอย่างเงี้ยตลอดเลย แล้วมันจะมีนั้นที่ทำอย่างงี้
อะไรอ่ะ
ท่าจริงคือท่าจริงคือ
ตอบแค่นี้
แต่แนนนี่ท
ไม่เป็นแล้วไม่เป็นแล้ว
ไม่เป็นแล้วเหรอ
เรื่องคืนนั้นก็ออกข้างเหมือนกันเป็นอย่างนี้แต่นี่เขาทำอย่างนี้ ซึ่งมันยากกว่า
ยากกว่า
แล้วแล้วทุกคนอ่ะก็จะมองว่า โอ้ยพี่เนนนี่พี่เนนนี่เต้นแรงมาก
อ่า
พี่เนนนี่ต้องเป็นไอดอลของพวกเรา
ครับ
เพราะเนนนี่เต้นแรงแต่ไม่ใช่ มันเต้นผิด
เต้นผิดกวาดขาเห็นไหมกวาดขา
คือมันจะต้องกวาดขาอย่างนี้ใช่ป่ะคะ
อ่า
ทุกคนก็จะเอออย่างนี้
เออแล้ววันนั้นซ้อมเต้นวันนั้นซ้อมเต้นหน้ากระจกทุกคนก็แบบ
เออแล้วของเขาทำไง
สวยเลยอยู่ดีๆก็นนนี่ก็แบบอ่ะหนึ่งสองสาม
ยังไม่หมด
ำยังไม่หมดเอาอีกเอาอีก
ว่ามา
มาไปอีกอ่ะเป็นไง
อย่างนี้ทุกคน
เป็นอย่างนี้เออ
มันมาก
เออ
จริงๆยังจ้วงอ่ะจ้วง
ใช่จ้วงนี่ทำอย่างนี้
นี่ทำไง
เรียนที่เดียวกันหรือเปล่า
เออเห็นเพื่อนๆเขาบอกอยู่เหมือนกันว่ากิฟซี่เนี่ยนะขี้สงสารเห็นคนแก่คนเฒ่าอะไรอย่างเงี้ยจะทนไม่ได้ต้องช่วยตลอด
เป็นคนอารมณ์อ่อนไหวเจอคนแก่
ไม่ขนาดนั้นก็รู้สึกเศร้าอ่ะ
ขนาดไหนขนาดไหนเขาเขา
ก็แบบเวลามีแบบ
จะขับรถทำไมนั่งคุยมาตั้งนานแล้วสังเกตเห็นเบลตลอดเลย
เบลอยู่นิ่งไม่ได้
เนี่ยอย่างเงี้ยไอ้บ้า ก็ไม่หยุดเลยเนี่ยไม่หยุดเลยตั้งแต่ดูมาเนี่ย
เราต้องเรียนมาก่อนว่าเขาเนี่ยเป็นคนสงสารคือไม่ว่าจะดูรายการอะไรในในแบบช่องข่าวใช่ไหมคะพอเปิดมาถึงปุ๊บ
ทำไม
น่าสงสารมากเลยอ่ะโอ้ยดูคุณยายดิอะไรอย่างเงี้ยปากกาอยู่ไหนวะปากกาอยู่ไหนวะปากกา
พอได้ปากกามา
ปากกามาทำไม
แต่งหน้า
ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาจะจดจดอะไรจดอะไร
จดเลขบัญชี
โอ้โอนเงินเลยเหรอ
เห็นแต่
เลขบัญชี
โอนเห็นปุ๊บโอนเห็นปุ๊บโอน สมมติเดินผ่านเดินผ่านพี่หอยอย่างเงี้ยอ่ะให้ละ
นี่นี่นะว่านั่งห่างอ่ะโอ้โหเกือบไปแล้วเนี่ยระวังคนเนี้ยน่ากลัว เล่นอะไรล่ะ
อีปวกนี่เล่นใหญ่จริง
มีอยู่วันหนึ่งอันนี้โกรธหนักเลย ดูรายการอยู่
ครับ
ดูรายการอยู่แบบ เฮ้ยโอ้โหคุณยายน่าสงสารกินข้าวที่แบบเน่าแล้ว แล้วก็แบบน่าสงสารมากเสร็จปุ๊บพี่นีน่าเดินออกมา It's just a hard life
อ๋อภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษสอนภาษาอังกฤษ
ไอ้นี่ก่อน
กอด
เฮ้ยทำไมคุณยายไม่ทำอย่างนี้วะ
กอดรายการกอดกอด
แปลว่าชีวิตเนี่ยมันยากลำบากมาก คือคุณยายยากลำบากมาก
อ๋อสอนภาษาอังกฤษ
คือยังไงก็ต้องเป็นแบบวงเวียนชีวิตแล้วก็ต้องมีเรื่องบัญชีหน้าเสร็จปุ๊บพี่นีน่าเดินออกมา มันกดแบบไม่ควรไม่ควรเอาคุณยายมาทำแบบนี้ มันเรื่องจริงกันไม่ควร
ไม่ควรเอาไม่ควรเอาชีวิต ไม่ควรเอาชีวิตของคุณยายมาสอนภาษาอังกฤษแบบนี้เนี่ยเหรอ
โกรธใช่
ไม่รู้ดิก็มันแบบมันดูเศร้าอ่ะแล้วแบบมันแบบ
เสียเสียลงเลย
แบบ hard
Hard
ตอนเอาจริง
Hard life
แล้วในขณะที่แบบคุณยายก็ยังแบบนั่งทำอะไรอยู่แล้วมันนั่งพี่มันเศร้าจริง
เหมือนโดนหลอกใช่ไหมคุณยายเศร้าอยู่ เออพอดีที่จะให้คุณยายมา โอ้เย่
ลุงกับสะพานแขวนมีเรื่องอะไรเหรอ
ใช่เขามีเรื่อง
คุณลุงบนสะพานแขวนเลยนะ
คือเขาอะขับขับรถอยู่บนสะพานแขวนรถติดใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยรถรถเขาก็อยู่ข้างหลัง แล้วรถข้างหน้าเป็นรถโตโยต้ารุ่นเก่าเก่ามาก อยู่ดีๆ คุณลุงก็แบบอี
เอารถไหลรถไหลรถไหลต้องชนเลย
โอ้ยเอาละชน
คุณลุงน่าสงสาร
เปิดประตูออกไป คุณลุงเดินมา คุณลุงนี่อะไรเนี่ย ถอยขึ้นมาชนเนี่ยหมายความว่าไง ถอยขึ้นมาชน
ถอยขึ้นมาชนครับ
ลุงบอกเลยว่าแบบเนี่ยมาชนอะไรเงี้ยลุงบอกฮะเบื่อนักละพวกมิจฉาชีพ
เราเป็นพวกมิจฉาชีพซะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงว่าเราเป็นมิจฉาชีพ
โมโหเลยขึ้นเลยลุงจะเอาไงรถลุงนี่นะถึงถอยมาชนยังไงนะ สภาพก็ไม่รู้หรอกว่าตรงไหนคือรอยแผลที่ชนเมื่อกี้
คือรถมันสนิมขึ้นนะ
คืออะไรต่างคนต่างไปไม่ได้หรอ นี่พูดจริงๆเลยนะปกติไม่ใช่คนอย่างนี้เลย ไม่ได้เป็นคนที่จะมาด่าคนแก่อย่างเงี้ยแต่ลุงนี่ไม่ไหวจริงๆนะอยู่ดีพูดอย่างเงี้ยจะบ้าเหรอคนอะไรถอยขึ้นไม่ชน
เออ
วงเวียนชีวิต
พอด่าเสร็จ เอาเลขบัญชีมาเลย
เรื่องขี้งกดีกว่าครับ เรื่องขี้งกดีกว่าใครขี้งกใครประหยัดที่สุด
แนนนี่กับเบลอ่ะจะเป็นคนประหยัด
เขาเรียกว่าใช้เงินเป็น
ใช่
คืออ่ะเอาเบลก่อนเบลเนี่ยจะเป็นคนประหยัดไปซื้อน้ำซื้ออะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบเฮ้ยมีมีเศษปะวะ
เดี๋ยวทั้งๆตัวเองก็มีตังค์อยู่ใช่ไหม
นี่นี่เดี๋ยวว่ามีเศษปะวะเอาเท่าไหร่ยี่สิบเธอมีเท่าไหร่ร้อยหนึ่ง
อ๋อไม่ไม่อยาก
มีแบงค์ใหญ่
อ๋อไม่อยากแตะแบงค์ร้อย
ส่วนแนนนี่เนี่ยคือแนนนี่เขาจะเป็นคนที่แบบเป๊ะไปกินข้าวกันหลายคนแต่บินมาสิ ของฉัน สี่ร้อยสามสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์เดี๋ยวฉันให้ service charge ไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์เป็น สี่ร้อยแปดสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะ
ในขณะที่จ่ายไม่เคยเกินเลยสักครั้งแต่ก็ไม่เคยไม่จ่ายเลย
ให้ไม่เคยไม่จ่ายใช่
คือเป็นคนตรงมากๆจำไว้นะเวลาไปกินข้าวกันสามคนทำไมลุกหนีกันทั้งสองคนเลยอ่ะ
ตรงเป็นคนตรงเรื่องเงินเนี่ยเป๊ะ
จำไว้
ไม่อยากแตกแบงค์ใหญ่มีแบงค์ห้าสิบ
แล้วด้วยความที่เขาเป็นคนประหยัด
ครับ
เขามาจัดงานวันเกิดร้านกิฟ
โอ
โอ้ด
ใช่
ปกติ้ไม่เคย
ี
ดีมี
จัด
ไม่เคยจัดเลย
ไม่เคยจัดเลยชีวิตเนี้ย
เพราะนี่มีความรู้สึกว่าวันเกิดเราเราควรที่จะทำอะไรให้มีสาระไม่ใช่แบบเสียตังค์แบบหลายหมื่นหรือเป็นแสนเพื่อไปจัดวันเกิดวันเดียวอะไรเงี้ยมันเวสเกิน
เสีย
ใช่แต่ว่าปีนี้เธอตัดสินใจว่าเธอจะจัดโดย
ไป
โอ้โห
คนมาทั้งหมดมันเกือบสี่สิบคน
วันนั้นพี่เปิ้ลจัดงานวันเกิดมีคนมาสามคน
อ่า
ที่เหลือล่ะ
ไม่มีใครมาเลย
เพื่อนเขาตายหมดแล้วเหรอ
ใช่เหลืออีกสองคนกำลังจะตาย
โอเคเราข้ามเรื่องนี้ไปแล้วกันว่าเราเดี๋ยวเราไม่รอด
เขาจัดงานวันเกิดใช่ไหมทีเนี้ยเขาตั้งงบไว้ไม่เกินหมื่นห้าปุ๊บเขาก็ไปซื้อพวกเครื่องดื่มอะไรเงี้ยตอนเย็นโทรมาเออเนี่ยกิฟฉันต้องเสียเงินเท่าไหร่วะร้านแกทำไมอ่ะ
อ่า อืม
คือฉันอะตั้งงบไว้เว้ยไม่เกินหมื่นห้าตอนนี้ฉันใช้ไปแปดพันละ
โอ้เพื่อนรักเพื่อนรักจะได้
มากดดัน พอมากดดัน
กิฟเดี๋ยวฉันซื้อโซดาเองนะคะ คิดหรอคืออะไรนั่นนี่โซดาซื้อมาเองเธอก็มาซื้อร้านฉันสิอะไรกิฟอันนี้ขวดละห้าบาทเองปุ๊บชีก็โอเคซื้อโซดามาสองสองแพ็คทุกคนไปถึง
ไอ้แค่สังคม
ทุกคนไปถึงแนนนี่อยู่ทุกคนพูดว่าอ้าวทุกคนเรามากินโซดากัน อ้าวทุกคนเราห้ามกินน้ำอย่างอื่นนะเรามากินโซดากัน
เป็นโซดากันอ๋อ
พอเลิกงานปุ๊บเช็คบิลมา
ครับ
สี่พัน บาทถูกมากสี่พัน
โอ้โหต้องใช้
บาทเลี้ยงสี่สิบคน
มันหัวละเท่าไหร่หัวละร้อยเหรอ
แต่ร้อยหนึ่งกินโซดาทั้งคืนก็แพงอยู่นะ
ไม่ใช่
ก่อนหน้าที่เช็คบิลกิ๊บบอกมาแล้วเฮ้ยนันนี่ถ้าโซดาเหลือฉันขอเก็บไว้หมดเลยนะอย่างน้อยก็คือก็ไว้ขายได้อะไรเงี้ยแล้วอย่างอื่นอ่ะเธอเอากลับไปอะไรเงี้ย
เออไว้ขายทีหลังนะ ครับ
ปุ๊บพอเช็คบิลเสร็จเลิกเสร็จ หยิบโซดาขึ้นเลยหยิบ เฮ้ยไปไหนวะเอ้าก็เนี่ยมันยังไม่ใช้เลยฉันเอากลับบ้านนะ
ไม่แล้วราคา สี่พัน ราคา สี่พัน เนี่ยปิดทั้งร้านนะ
ปิดทั้งร้านด้วยเหรอ
ปิดทั้งร้าน
วันนั้นรายได้เขา สี่พัน ทั้งร้านนะ
รักเพื่อนมาก
ตกตกดึกจะเห็นเห็นเขายืนกอกขวดโซดาที่เหลือ
จริงเหรอนั่นนี่
ไม่ใช่
ยังเหลือเหลือ
เฮ้ยแกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุด
อะไรอะไร
แกอิ่มตั้งนานแล้วนี่
ไม่เพราะตอนแรกคุยคุยกันไว้ว่าแบบเอออันนี้ประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วมันเกินงบขึ้นมาไงคะก็เลยถามแบบเอ้ยถ้าเกิดมันจะตัดลงไปได้ไหมอะไรเงี้ย
เฮ้ย เดี๋ยวเขาไม่รู้สึกอะไรจริงๆด้วยนะ
ไม่รู้ ก็บอกแล้วว่าไม่รู้หนูบอกพี่แล้ว
วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับขอบคุณนะครับ Girly Berry ขอบคุณครับ
ฝากผลงานหน่อย
ฝากผลงานนิดนึงนะครับ เพลงเพลงที่เปิดรายการของเราชื่อเพลงว่าอะไรนะ
สวยและยอมค่ะ
สวยและเชิดยอมค่ะ
สวยและเชิดยอมนะครับ
ค่ะเป็นซิงเกิลใหม่ค่ะ
อัลบั้มใหม่
ซิงเกิลใหม่นะฮะออกมา
แล้วตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่อีกตัวแล้วเป็นเพลง
ครับ
ชื่อเพลง
ช้าค่ะ ชื่อเพลงว่าชอบเป็นของเธอ มี เอ็ม
ก็
วี เราด้วย
โอเคเราจะ
ก็
ติดตามกันไป
ติดตามกันเลย
สามารถติดตามได้นะคะใน ดับเบิลยู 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 ดอท girly berry club ดอท คอม หรือว่า girly berry ดอทเพลง ดอท คอม ค่ะ
ครับผม
แล้วก็กำลังจะมีอัลบั้มต่อไปด้วย
คือ
อัลบั้มเดี่ยวเลย
ครับชื่อ
โซดาเหลือฉันขอ
ขอบคุณมากครับ Girly Berry ขอบคุณครับ พบกับนั่งยางใหม่วันหยุดหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ไงชอบเมาส์ชอบเมาส์คนมาก
กันทีละคน สมมติเราอยู่กันอย่างเงี้ยถ้าลับหลังปุ๊บเนี่ยถ้าวิลลี่เดินออกไปปุ๊บจะเมาส์พี่วิลลี่ว่า
ปึ๊บ อ่ะผมเดินลงรถไปปุ๊บมาเจอกันนะเดี๋ยว
เฮ้ยพี่วิลลี่แบบตีนกาแบบเยอะมาก
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหของจริงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ฉันว่ามันพูดจริง